สวัสดีท่าน ผู้มีเกียรติที่เคารพ ทุกท่านนะครับสวัสดี เอฟ ซี ที่อยู่ต่างแดนทั่วทุกมุมโลกด้วยนะครับ ผมอาจารย์ไก่นาลันทาอดีตกรรมการสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์พบกันวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตรงกับวันพุธขึ้นหนึ่งค่ำเดือน สิบสอง ปีมะเสงวันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์ดวงชะตาของอดีตนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบเอ็ด ของประเทศไทยกับข่าวการลาออกจากหัวหน้าพรรคเพื่อไทยวันนี้จะเป็นดวงชะตาของนายกอุ๊งอิ๊งนางสาวแพทองธารชินวัตรก่อนอื่นเรามาดูไทม์ไลน์กันสักนิดหนึ่งนะครับ ยี่สิบสอง ตุลาหกแปด นางสาวแพทองธารชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคเพื่อไทยประกาศลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรค เหตุตัดสินใจลาออกจากกรณีศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยเมื่อ ยี่สิบเก้า สิงหาหกแปด ที่ผ่านมาให้พ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี เนื่องจากขาดคุณสมบัติและฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมร้ายแรงจากกรณีคลิปเสียงสนทนากับสมเด็จฮุนเซนประธานวุฒิสภากัมพูชาเวลา แปดจุดสามศูนย์ ของวันที่ ยี่สิบสอง ตุลานางสาวแพทองธารเรียกประชุมสส ของพรรคเพื่อไทยเพื่อแจ้งให้ทราบถึงการตัดสินใจลาออกจากตำแหน่งและในเวลา เก้าจุดสามศูนย์ จะมีการประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคเพื่อพิจารณา กำหนดวันประชุมวิสามัญในการเลือกหัวหน้าพรรคและคณะกรรมการบริหารชุดใหม่ รายงานข่าวระบุว่าสาเหตุที่นางสาวแพทองธารตัดสินใจลาออกมีข้อบังคับ แม้ข้อบังคับของพรรคจะไม่ได้ระบุ ให้หัวหน้าพรรคต้องพ้นจากตำแหน่งในกรณีดังกล่าวแต่เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาทางกฎหมายในการรับรองผู้สมัครสสในการเลือกตั้งครั้งต่อไปจึงอาจทำให้มีผู้ไปร้องต่อศาลหรือองค์กรต่างๆได้นางสาวแพทองธารจึงตัดสินใจลาออกเพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบต่อพรรคในอนาคตแต่ก็มีกระแสข่าวอีกแนวทางหนึ่งว่าหากไม่เปลี่ยนผู้นำพรรคจะมีคีย์แมนของพรรคบางท่านจะนำสส เจ็ดสิบท่านย้ายออกจากพรรคเพื่อไทย เดี๋ยวเรามาดูจากดวงชะตากันนะครับนางสาวอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรเกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าสองเก้า ตรงกับวันพฤหัส แรมสองค่ำเดือนเก้าปีขานอายุปัจจุบันคือ สามสิบเก้า ปี สอง เดือนกับ หนึ่ง วัน เรามาดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะครับช่วงอายุ สามสิบเก้า ย่าง สี่สิบ คือราวสิงหาหกแปด ถึงสิงหาหกเก้า บริวารในทางรักษากระทบพินะมีเรื่องของความเลวร้ายความไม่เป็นมงคลต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้องในชีวิตอุตสาหะไปกระทบอริและพยะรวมทั้งมหาอุบัติในอังควิชาจะมีความยากลำบากในการแก้ปัญหาเกี่ยวกับคู่แข่งฝ่ายตรงข้ามเรื่องเลวร้ายต่างๆรวมถึงคดีความเข้ามาถาโถมจุดที่สร้างความเสียหายหนักสุดในช่วงอายุจรนี้ก็คือราหูเป็นกาลกินีไปกระทบวินะจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของคดีความความไม่เป็นมงคลการสิ้นสุดของอาชีพในดวงชะตาช่วงอายุจรนี้ด้วยสีไปกระทบมรณะและนาวังอนังควิชามีเกณฑ์ที่จะเดินทางไกลหรือเดินทางต่างประเทศร่วมอยู่ด้วย ในดวงชะตาของนายกอุ๊งอิ๊งนอกจากมีปัญหาในช่วงอายุ สามสิบเก้า ย่าง สี่สิบ ยังจะต่อเนื่องไปจนถึงอายุช่วง สี่สิบ ย่าง สี่สิบเอ็ด นะครับคือตั้งแต่ปัจจุบันไปจนถึงสิงหา เจ็ดสิบ ด้วยในดวงช่วงในช่วงอายุ สี่สิบ ย่าง สี่สิบเอ็ด กาลกินีไปกระทบราหูและหินะจะมีเรื่องของคดีความความเลวร้ายความไม่เป็นมงคลต่างๆเกิดขึ้นในดวงชะตาค่อนข้างหนักหน่วงและรุนแรง วิถีทางการเมืองของนายกอุ๊งอิ๊งในปัจจุบันนอกจากการถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองคือไม่สามารถดำรงตำแหน่งใดๆได้ในอนาคตจากกรณีขาดคุณสมบัติและฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงกรณีคลิปเสียงสนทนากับสมเด็จฮุนเซนที่วินิจฉัยโดยศาลรัฐธรรมนูญจะยังคงมีคดีในเรื่องของความผิดทางอาญาที่มีผู้ร้องอยู่ในขั้นตอนของกระบวนการทางกฎหมายที่ยังค้างคามาถึงตรงนี้ก็ต้องขอบอกท่านผู้ชมว่าในดวงชะตาของนายกอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีนี้คือตั้งแต่ปัจจุบันไปจนถึงสิงหา เจ็ดสิบ จะเต็มไปด้วยปัญหาและอุปสรรคที่ยากในการแก้ไขตามพื้นดวงชะตาในภายภาคหน้าจะมีเกณฑ์ให้เลือกอยู่สองแนวทางก็คือการถูกจองจำหรือเดินทางไกลหรือเดินทางต่างประเทศนั่นเอง ผมอาจารย์ไก่นาลันทานะครับยินดีให้คำปรึกษากับทุกท่านไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวการงานการเงินความรักธุรกิจการลงทุนบุตรหลาน การสอบไล่การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการโยกย้ายสุขภาพโรคภัยหรือทุกราวที่เป็นปัญหาของท่านด้วยประสบการณ์ที่อยู่ในวงการโหรมามากกว่า ยี่สิบ ปีเรียนรู้มาเกือบทุกศาสตร์แล้วก็ตรวจดวงชะตาของผู้คนในทุกวัน ก็จะทำให้มีความผิดพลาดได้น้อยข้อมูลที่ผมใช้ในการตรวจดวงชะตาจะใช้อยู่ห้าอย่างหนึ่งคือวันเดือนปีเกิดเวลาเกิด สองถ่ายลายฝ่ามือทั้งสองข้างสามก็คือลายเซ็นไม่มีลายเซ็นเขียนชื่อนามสกุลได้ลายมือพุทธทาสของลายมือสี่คือรูปใบหน้าเพื่อดูโงเ่เฮงและห้าคือบริษัทที่ท่านใช้ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญเงินทองอย่าได้ขาดมือกดไลค์ก็ขอให้ได้เงินแสนกดติดตามก็ขอให้ได้เงินล้านกดกระดิ่งก็ขอมีแฟนน่ารักและอยู่โนวาทขอบคุณทุกคอมเมนต์ถ้าอยากให้วิเคราะห์ดวงชะตาของท่านใดก็ฝากไว้ที่ใต้คลิป ติดต่อกันที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า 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 หก เบอร์นี้เป็นทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ เวลาก็ประมาณสัก เก้านาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ของทุกวันค่าบูชาครูก็ หนึ่งพัน บาทต่อดวงชะตาจดไม่ทันดูคำอธิบายใต้คลิปนะครับ หากท่านผู้ชมสนใจดาราท่านใดที่ท่านชื่นชอบให้พิมพ์คำว่าวิเคราะห์ดวงแล้วตามด้วยดาราที่ท่านชื่นชอบหรือพิมพ์คำว่าห้องโหรนาลันทาซึ่งผมทำเป็นรายการไว้มากกว่า สี่ร้อย คู่เลือกคู่ที่ท่านชอบตามอัธยาศัยขอบคุณอีกครั้งสำหรับการรับชมในวันที่ท่านมีปัญหาและตัดสินใจอะไรบางอย่างไม่ได้โทรมาคุยกันพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ